โอเคนะครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BANK BANK นะครับผม วันนี้นะครับผมเป็นวันที่แบนรี stage วิ่งนะครับผมแล้วก็วันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชานะครับผมอ่า ก็ได้ตั๋วนะครับจากทางด้านของด่านวิ่งมาเล็กน้อยนะครับผมก็ หมดไปนะครับผมทางด้านของ raid boss เดี๋ยวมาพูดถึงตรงนี้ก่อนนะครับผมทางด้านของ raid boss โคลาโบอ่าอันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีการจัดทีมนะครับผมอ่า เน้นนะครับไม่ต้องจัดตามผมนะแต่ว่าเน้นให้สามอย่างที่ควรเน้นนะครับผมอ่าเดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยตอนนี้กิวผมอยู่ก็อยู่อันดับที่ยี่สิบเอ็ดของเรียกว่าโลกเลยก็ได้นะครับอ่า ไม่ต้องจัดตามผมนะแต่ว่าจัดแนวทางแบบเดียวกับผม หนึ่งเลยหนึ่งเลยนะ ตัวอมตะ ตัวอมตะ ถ้าเป็นตัวอมตะแสงมืดยิ่งดีหรือตัวอมตะธาตุน้ำก็ได้นะครับผมหนึ่งเลยตัวอมตะสักหนึ่งถึงสองตัว สองคือ damage น้ำธาตุน้ำนะครับผมสองเลย damage น้ำสาม สามห้ามขาดเด็ดขาดนะครับผมอย่างนี้เลยก็คือตัวใบ้ skill นะครับผมเพราะว่าตัวบอสตัวนี้สามารถที่จะ โดนสถานะใบ้ skill ได้แต่ว่าไม่สามารถโดน stun หรือลำนำเย้ายวนได้นะแต่โดนใบ้ได้นะครับผมดังนั้นตัวใบ้เอามาเยอะๆเลยครับผมเอามาเยอะๆมีกี่ตัวเอามาหมดเลยแนะนำเลยตัวทางด้านของเอสเวิร์ดเรือน้ำลึกลับเพราะว่า skill หนึ่งมัน cooldown แค่สี่วิแล้วก็สตาร์ทเออแล้วก็ใบ้ถึงสิบห้าวิซึ่งมันโกงมากนะครับผมสำหรับเจ้าเอ็ดเวิร์ดเรือน้ำลึกลับซึ่งผมยังไม่ได้ติดเกียร์นะเดี๋ยวผมจะติดเกียร์ทีหลังอ่าแล้วก็ อีกตัวนึงที่ขาดไม่ได้ตัวลดต้าน skill นะครับผมยิ่งเป็นธาตุน้ำยิ่งดีเพราะ skill จะโดนง่ายแต่ว่าเป็นถ้าไม่มีธาตุน้ำก็เป็นธาตุเสมอหรือธาตุอื่นก็ได้ตัวลดต้าน skill เพราะว่าเจ้าตัว raid boss เนี่ยเลือดมันเยอะครับพอเลือดมันเยอะเราก็ต้องหาตัวลบต้าน skill ลดหลบ skill ผมใช้เป็นเจสสิก้าแสงมีก็ได้ไม่ต้องมีก็ได้ลดหลบ skill นะครับผม เพราะว่า damage หลักเราอะเน้นไปด้วยตัวธาตุน้ำดังนั้นมันก็ชนะธาตุมันก็ยิงเข้าง่ายอยู่แล้วนะครับผมอ่าผมเนี่ยไป ตีมาแล้วนะอ๋อก็ตีไปแล้วหก หกดาบนะครับผมอ่าไอดาบที่ซื้อเนี่ยคือสามารถใช้เพชรกิลสีม่วงซื้อได้ไม่ต้องใช้ ruby ซื้อดังนั้นเล่นวันละหกเกมไปเลยไม่มีปัญหาครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดกาชาด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นการเพิ่มโอกาสสำหรับเจ้าอดัมแล้วก็อ่าเจ้าลิปโป้นะครับผมซึ่งผมจะมาเปิดหาอดัมนะอ่าซึ่งรอบนี้รอบนี้อาจจะเป็นรอบสุดท้ายแล้วก็ได้เพราะว่าผมรู้สึกว่าผมหมดกันกับเจ้าอดัมนี่เยอะมากเลยนะครับซึ่งรอบนี้เป็นรอบที่หกที่ผมเปิดกาชาเลยนะ ก็ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะครับผมอ่าเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง นะครับผมผมขี้เกียจเข้ามาแคปใหม่นะครับผม อ่านะครับ ไปต่อเลยนะครับรอบแรกมีทั้งหมดสามสิบห้าตัวสามสิบหกตัวแต่ว่าเราใช้แค่สามสิบห้านะครับผมเพราะว่าอีกหนึ่งตัวมันใช้ไม่ได้ครับนี่อาจจะเป็นรอบสุดท้ายนะถ้าไม่ได้ก็คืออาจจะปล่อยแล้วรอบนี้นะครับผม อ่า นะครับผม มาครับ ฮันนี่ผู้แข็งแกร่งไปต่อครับ อ่านี่จะเป็นรอบสุดท้ายที่ผมต้องมาตามหาอดัมนะเพราะว่าคือตัวมันเก่งแหละแต่ว่าคือมันไม่มาให้ผมสักทีนะ เออนะครับผมอ่ามูลอัศวินชั้นสูงนะ ไปกันต่อครับ อ่าบางทีเราก็เศร้าเหมือนกันนะเพราะว่าตัวมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นแต่ว่าคือมันไม่ออกให้เรานะ เออผมเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ออกให้สักทีนะมันก็รู้สึกว่าแบบ เศร้าใจเหมือนกันนะ ไปกันต่อครับ อาจจะ หลังจากเนี้ย อาจจะไม่เปิดแล้วก็ได้นะครับผมอาจจะนะ เพราะว่าผมก็ต้องเตรียมไว้แสงมืดด้วยนะครับผมโอ้โหมาทำไมเนี่ย โอ้ทางด้านของ เจ้าฮิเมะ เพราะผมต้องดองไว้แสงมืดด้วยนะครับผมแสงมืดเนี่ย แสงมืดเก่าเนี่ยว่าอาจจะเป็นตัวเก่งนะครับเพราะว่าต้องเข้าใจว่าในช่วงโคลาโบน่าเนี่ยคือมันเป็นโอ้มาอีกแล้วไอไอหมาเฮียนี่เอ้ย <laughs> มาบ่อยเหลือเกินนะไอหมาเวน เพราะว่าแสงมืดก่อนแสงมืดก่อนจะถึงโคลาโบมันต้องเป็นตัวเก่งครับเพราะว่าโคลาโบหน้าเป็นโคลาโบดังครับเกมยังไงก็ต้องเอาตัวเรียกว่าแสงมืด โกงๆมาดักแน่นอนครับ รอบสุดท้ายครับ โอ้โห อะไรก็ไม่รู้ เกม เล่นงานผมหลายๆเฮ้ย มานี่ไง นี่แหละโอ้โหมาสักที เออแคปไว้ครับ เออ ห้าตัวสุดท้าย มาสักที โอ้โห เล่นตัวเหลือเกิน <laughs> เล่นตัวเหลือเกินนี่ไงมันต้องอย่างนี้ เออมันต้องอย่างนี้ครับโอ้โห คิดว่าไม่ได้นะเอาจริงเมื่อกี้ ผมคือแบบปล่อยมือถือนะแบบน่าจะไม่มาแต่ก็ยังมาอยู่โอเคครับอ่าแม็กแน่นอนครับ <laughs> ยังไงก็แม็กครับสำหรับอาดัมก็รอดูคลิปรีวิวได้เลยครับผมเออก็ ก็ถือว่าดีครับ <laughs> ก็ถือว่าดีครับ เออ อ่ะไปเอาตราไปครับ โอเคก็ถือว่าดีนะก็ถือว่าได้มานะโอเคก็ถือว่ามีตัวรีวิวนะครับผมโอเคก็ คลิปวันนี้นะครับผมก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมก็มาเลยนะอาดัมก็เราจะได้ดองตั๋วสักทีนะครับผมโอ้โห ผมเปิดไปเยอะมากนะกว่าจะมาเนี่ยเออถือว่าโอเค ถือว่าถือว่าดีครับ <laughs> ถือว่าดีถือว่าดีโอเคนะครับผมก็เดี๋ยวจะปรับทีมใหม่เลยนะครับผมก็น่าจะผมน่าจะไปเล่นทาง ซี ซี นะครับน่าจะไปเล่นทาง ซี ซี แบบเต็มตัวแล้วนะครับผมก็คลิปวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะครับผมก็ ใครที่ยังเปิดไม่ได้ก็ขอให้เปิดได้นะครับผมแต่ผมเห็นหลายคนนี้เปิดได้แล้วมาขิงผมจังเลย รอบนี้มาเข่งได้เลย ได้แล้วอะครับอืม <laughs> ขอลาไปก่อนครับก็ไม่มีอะไรมากสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ